ลูกค้าเขาโทรมาเหมือนจะจะร้องไห้ด้วยซ้ำเขาบอกว่าเขาไม่มีงานเลยเขาเป็น organize ในเงินที่มีทั้งหมดตอนเนี้ยเขาพอสำหรับจ่ายเงินเดือนลูกน้องอีกแค่สองเดือน ถ้าเราไม่ได้เดือดร้อนระดับที่จะต้องไปดึงเงินก้อนนั้นจากเขามาเพื่อมาใช้อะนั่นหมายความเราต่อชีวิตเขาและเขาก็จะช่วยเราในอนาคต
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ aomMONEY Advice เรียนรู้ปรับตัวเปลี่ยนชีวิต วันนี้เรามีคำแนะนำดีๆ จากคุณภูภู่ วิศรุต วิสิทธิ์ co founder Spacebar Design Studio และฟรีแลนซ์มืออาชีพมาฝากกันครับ คำถามแรกเลยครับคุณผู้อยากรู้ว่าจุดเปลี่ยนที่เดิมเคยเป็นฟรีแลนซ์มาก่อน แล้วมาตัดสินใจทำบริษัทของตัวเองมันมาจากแนวคิดแบบไหนยังไงอะครับ
น่าจะเป็นเรื่องของสเกลงานครับ เรื่องของเอกสารเป็นสำคัญครับที่เราเราตัดสินใจมาเปิดบริษัทนะครับ เพราะว่าฟรีแลนซ์เราเรารับเวลาเรารับงานได้ค่าใช้จ่ายมันจะเป็นในนามของบุคคลครับก็เป็นชื่อของเราครับแต่ถ้าเป็นบริษัทก็จะเป็นในนามของบริษัทไป ซึ่งคราวนี้พอหลายๆงานที่เราทำในนามฟรีแลนซ์น่ะลูกค้าจะรู้สึกว่าไม่น่าเชื่อถือเท่าบริษัท
เป็นความรู้สึกส่วนตัว
ครับ เราส่ง port ไปเงี้ย port โอเคหมดแล้วแต่พอดีถ้ารับเป็นส่วนบุคคลอ่าทางบริษัทจะจะไม่ค่อยจ้างงานค่ะเออมันก็มีนะมีมีบริษัทที่แจ้งมาอย่างนี้เขาเน้นที่จะเป็นบริษัทกับบริษัทมากกว่าครับก็มีครับอันนี้จะเป็นงานที่สเกลใหญ่ขึ้นมา
ตอนเปิดบริษัทนี้อันนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้สามปีกว่าครับ
นอกจากรับงานแล้วทำอะไรบ้างครับ
แบ่งเป็นสองส่วนครับจะเป็นส่วนของสิ่งพิมพ์สิ่งพิมพ์คือพวก zine zine คือหนังสือทำมือแล้วก็พวกหนังสือศิลปะเราจะเข้าไปดูแลเรื่อง production ในการทำหนังสือแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ทำเว็บไซต์ครับเว็บไซต์ก็เป็นรับออกแบบเว็บไซต์ทำเว็บไซต์เขียนระบบอะไรอย่างเงี้ยครับครบวงจรซึ่งเราก็ใช้ฟรีแลนซ์ในการทำงานด้วยกันทั้งหมด
แล้วอย่างนี้มองมองต่อครับแล้วปริ้นอย่างเงี้ยคิดว่าพอโควิดมาหรือว่าหลังจากนี้มันมันจะแบบโอเคไหมเพราะมันก็จะมีคำพูดเช่นแบบเฮ้ยธุรกิจพวกหนังสือมันไม่น่าจะไปได้แล้วนะอะไรเงี้ยพอเป็นออนไลน์อะไรเงี้ยแล้วยิ่งมามีโควิดมาแบบนี้มันมันยิ่งตอบ คำนี้ไหมฮะ
อืมขึ้นอยู่กับว่าหนังสือที่ที่เราขายเป็นหนังสือรูปแบบไหนครับอย่างของ Space Bar จะเน้นเป็นหนังสือที่มีความ unique นิดนึงคือหนังสือที่มันไม่ได้ขายตามร้านหนังสือทั่วไป เป็นหนังสือที่ผลิตขึ้นมาเพื่อขายแฟนของสิ่งนี้โดยเฉพาะ ครับนั่นหมายความว่าการที่ เราไม่ได้ไปงานเทศกาลก็จริงครับเราไม่ได้ลูกค้าที่ไปต่างประเทศก็จริงแต่ถ้าเกิดเราเราผลิต สิ่งพิมพ์ขึ้นมาเพื่อตอบสนองตอบสนองแฟนที่ที่กำลังรออ่านบางสิ่งบางอย่างอยู่ครับ อันเนี้ยก็จะขายดีไปเลยเพราะว่าทุกคนออกไปไหนไม่ได้เขาต้องการหากิจกรรมยามว่างในการทำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการเปิดหนังสืออ่า pre-order หนังสือ ครับคนก็สั่งถล่มทลายเหมือนกันครับ
ครับตัวตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่งไหมครับว่าหนังสือช่วงนี้อะไรขายดีหรือว่ามีอะไรที่เป็นแบบ
อ๋อตอนตอนนี้เล่มเล่มล่าสุดเรากำลังทำทำร่วมกับเพจเพจแฟนเพจชื่อ Vintage Motion ครับ เป็นเป็นเล่าเกี่ยวกับภาพยนตร์ครับยุคยุคเก้าสิบก็คือหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ถึงหนึ่งเก้าเก้าเก้าครับซึ่งก็เป็นบทความที่เขาพิมพ์ลงในแฟนเพจนั่นแหละแต่เราก็เอามารวมเป็นเล่มครับจริงๆก็คือมันคล้ายๆ Pocket Book นะแต่แต่มันเป็นอะไรที่อ่าเฉพาะมากหมายถึงว่า ทั้งทั้งเล่มมันหนาประมาณเกือบห้าร้อยหน้าแล้วก็แล้วก็ pre-order เอาครับใครใครอยากอ่านก็ pre-order แล้วก็เดี๋ยวก็ส่งไปให้ที่บ้านครับจะจะไม่ได้ผ่านสายส่งจะไม่ได้ผ่านสำนักพิมพ์จะไม่ได้ผ่านอะไรเลยครับจะเป็นอย่างนั้นแทน
อือฮึ เอ้ยอันนี้ผมสนใจส่วนตัวแล้วอย่างนี้แบบสัดส่วนรายได้แบ่งกันยังไงอะครับเวลาเราทำอย่างนี้ให้เขา
เอ่อขึ้นอยู่กับการพูดคุยตั้งแต่แรกครับก็จะเหมือนสำนักพิมพ์เหมือนกันนะเพราะว่าเราจะต้องมีการจ้างจ้างนักวาดภาพประกอบจ้าง proof reader พิสูจน์อักษรเข้าไปคุยกับโรงพิมพ์ทุกอย่าง process เหมือนเหมือนสำนักพิมพ์ทุกอย่างครับแต่สเกล อยู่ในจุดที่ control กันได้แล้วก็จะไม่ได้ดูให้นักเขียนทั้งหมดแต่จะเป็นการคุยกับนักเขียนตัวต่อตัวเลยว่าเออตรงนี้จะเอาไหมจะตัดออกจะเพิ่มจะเรียกว่าเข้าไปคุยแบบ ตีวงอะครับเราไม่ได้ไปบอกกว่าจะไปไป guideline อะไรเขามากขนาดนั้น
งั้นแปลว่าสมมุติว่านักเขียนคนหนึ่งเขาอยากออกหนังสือ เขาก็มาติดต่อได้ซึ่งซึ่งก็อยู่ที่เราว่าเราทาง Spacebar ว่าเราอยากจะออกกับเขาหรืออยากจะทำกับเขาด้วยหรือเปล่าถูกไหมคือมันต้องตกลงร่วมกันก่อน
ใช่ครับใช่ ใช่ครับมันถ้าถ้าจูนกันติดอะที่งานเขียนที่เราอ่านแล้วโอ้ชอบมากผมค่อนข้างจะติ่งคุณเลยก็จะกลายเป็นว่าเราไปทำงานด้วยความติ่งพอทำงานด้วยความติ่งแล้วก็จะเป็นความสนุกอะครับครับทุกขั้นตอนมันจะสนุก
คุยกับพวกดีลกับพวกซัพพลายเออร์ครับบริหารจัดการไงให้มีคุณภาพอะครับ
จริงๆคือถ้าเอาจริงๆซัพพลายเออร์ที่ที่คุยกันอยู่ทุกวันนี้ก็คือคนคุ้นเคยกันครับเคยเราร่วมงานกันมานาน อ่าซัพพลายเออร์ที่ที่ไม่ค่อยถูกคอกันก็จะเป็นครั้งเดียวครับเราก็จะคุยร่วมงานกันได้ครั้งเดียวแล้วก็จะไม่ได้ร่วมงานอีกเลยแต่หลังจากนั้นพอเราผ่านครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองมาก็จะไม่มีปัญหาเลยครับ ครับหมายความว่าอ่าคุณภาพตัวซัพพลายเออร์เขาเขาเขามีคุณภาพที่เราโอเคอยู่แล้วหมายถึงว่าต่อให้เขาทำงานประจำหรือเขามีธุรกิจอื่นหรือเขาทำอะไรอยู่นะครับแต่แต่ถ้าเราร่วมงานกับเขาแล้วมันจูนเวลากันได้ครับมันมันไม่มีปัญหาเลยครับเรื่องของคุณภาพเขาจะเป็นคนกำหนดคุณภาพเข้ามาเอง
อืม
ครับ
อืม
และซึ่งคุณภาพนั้นนะเป็นจุดที่เรารับได้ครับเพราะเราเราเราไม่ได้จ้างเขาประจำ
อืม ในในมุมมองของการทำงานกับภรรยาคู่ชีวิตร่วมกันเนี่ยครับมันต้องมีการปรับจูนเยอะไหมครับ
ครับ การพูดคุยแบบเพื่อนร่วมงานและเพื่อนคู่ชีวิต ครับก็จะมีบางเรื่องที่ที่จะเกิดการกระทบกระทั่งกันหรือที่เห็นเห็นไม่ตรงกันแต่แต่สุดท้ายก็ถ้ายกกันมาด้วยเหตุผลมันก็มันก็เคลียร์กันได้ครับมันไม่ไม่ไม่มีปัญหากลับเป็นว่าพอเป็น partner กันทั้งทั้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องงานนะครับกลายว่าคุยกันง่ายขึ้นด้วยซ้ำว่าเขาก็จะรู้ว่าเราอ่ะนิสัยเป็นยังไงและเราก็จะรู้ว่านิสัยเขาเป็นยังไงหมายความว่าทุกครั้งที่จูนกันมันจะมีจุดกลางที่เรารู้แล้วแล้วว่าเออจุดนี้คือจุดที่ลงตัวนะไม่จำเป็นจะต้องประชุมทั้งหมดสิบรอบเพื่อจะหาจุดลงตัวครับเพราะว่าเรื่องนี้คือนั่งคุยกันแค่ครึ่งชั่วโมงก็สามารถจบบางเรื่องที่ถ้าเป็นองค์กรใหญ่ๆก็คงต้องคุยกันหลายแผนก
อืม
ครับก็จะเป็นอย่างนั้น
เหมือนอาจจะเป็นข้อดีตรงที่รู้จักกันอยู่แล้วแบบว่ารู้จักนิสัยกันอยู่แล้วก็อาจจะทำให้รู้จุดที่มันจะแบบเออตรงนี้ตกลงกันได้ง่ายขึ้นถ้าเทียบกับคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานอาจจะลำบากกว่าก็ได้ในบางมุมไหม
ครับ มีมีส่วนครับ
ทีนี้กลับมาถามเรื่องเรื่องฟรีแลนซ์กับเรื่องเจ้าของธุรกิจหนึ่งครับมีความแตกรู้สึกแตกต่างกันยังไงบ้างไหมครับแล้วสองอันนี้
แตกต่างกันในแง่ของราชการเลยครับผมตอนผมฟรีแลนซ์เนี่ยผมไม่ทำไม่ได้ทำงานกับราชการเลยนะแต่พอเป็นบริษัทปุ๊บอะคุยกับราชการเป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้นรวมไปถึงพวก corporate ใหญ่ๆองค์กรใหญ่ๆครับแต่แต่ตอนที่เป็นฟรีแลนซ์น่ะเราเราจะพบว่าข้อเสียของมันนะคือเราไม่มีกันชนฟรีแลนซ์คือบุคคลบุคคลที่รับทั้งหมดครับอาทิถ้าเกิดงานมีปัญหาเราจะต้องรับเองทั้งหมดแต่ถ้าเกิดเราใช้ในนามของบริษัทอะมันยังมีการที่คนอื่นสามารถช่วยเหลือได้อาทิส่วนนี้เราไม่ได้ทำผิดนี่ส่วนนี้คือลูกค้าผิดสัญญาเองมันจะมีสัญญาครับแต่ถ้าเป็นฟรีแลนซ์บางทีเรารับงานมามันปากเปล่ามันมันไม่ได้มีสัญญาอะไรครับจบงานก็เขาก็จ่ายเงินซึ่งแปลว่าถ้ามีปัญหาหรือการแก้มันก็มีความเป็นไปได้ที่ลูกค้าบางคนเขาก็เลื่อนการจ่ายเงินหรือหนีไปเลยก็มีเหมือนกันครับแต่ถ้าเป็นบริษัทอ่ะมันจะเกิดเรื่องพวกนี้น้อยลง
โควิดมากระทบไหมครับ
แปลกที่พอพอธุรกิจเราเป็นสองธุรกิจในองค์กรเดียวคือดิจิตอลกับ printing ครับกลายเป็นว่าฝั่งฝั่งปริ้นกระทบเต็ม steam ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับแต่ฝั่งดิจิตอลปรากฏว่าลูกค้าเยอะขึ้น Art Book Fair หรือที่ปีนี้ล่าสุดที่เขาชวนมาก็มีมาเลเซียกับอินเดียครับก็ทุกอย่าง cancel หมดเลยครับหมายความว่า printing ฝั่งที่เป็น exhibition จะไม่มีเลยแต่แต่ปริ้นในประเทศก็ยังมีอยู่จริงๆเคยทำด้วยความที่เคยเคยทำทั้งในระบบและและและตัวฟรีแลนซ์นะครับมันทำให้เราเห็นถ้าทั้งสองสองอันเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันอาทิถ้าเกิดเราเป็นฟรีแลนซ์โดยเต็มตัวครับเราจะมีบางอย่างที่เราจะไม่คิดถึงองค์กรเลยองค์กรก็คือองค์กรที่หน้าที่คือจ่ายเงินให้ฉันแต่ถ้าเกิดเราไปอยู่ในองค์กรแล้วเราจะเห็นว่าเฮ้ยทุกอย่างมันต้องเป็นฟันเฟืองนะทุกส่วนมันต้องขยับพร้อมกันนะแต่ขณะที่ถ้าเกิดฟรีแลนซ์ไม่ได้คิดถึงจุดเนี้ยสมมุติว่าเราแค่หยุดเฟืองตัวไปตัวหนึ่งครับมันจะล่มทั้งหมดเรามาในฐานะฟรีแลนซ์แล้วก็มาอยู่ในองค์กรแล้วก็ออกมาเป็นฟรีแลนซ์แล้วก็เป็นเจ้าของบริษัทอีกทีนึงครับเราจะเห็นขั้นตอน process ทั้งหมดว่าปัญหาที่มันจะมันจะกลายเป็นเรื่องร้ายแรงมาอยู่ตรงไหนสมมุติว่าเรื่องส่งงานช้าที่ฟรีแลนซ์บางคนก็เป็นผมเมื่อก่อนก็เป็นส่งงานช้าหรือ late เราก็จะพุ่งเข้าไปเลยว่าเอ้ยติดอะไรตรงไหนหรือเปล่าจะให้ดึงงานกลับมาก่อนไหมสล็อตงานนี้อาจจะมาเบียดสล็อตสล็อตงานนี้ครับก็คุยกันได้แต่ที่ถามว่าเรื่องไหนที่เกรงสุดคือเรื่องเงินครับคือด้วยความที่เป็นฟรีแลนซ์ก็เคยโดนอะไรมาหลายๆอย่างมาก่อนครับเวลาทุกครั้งที่มีปัญหาเรื่องเงินหรืออะไรเกี่ยวกับการเงินขึ้นมาเราจะวิตกเป็นพิเศษครับเพราะว่าเราเราเข้าใจเขาครับเราเคยเป็นอย่างเขาถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องเงินเราจะต้องรีบบอกเขาเพราะว่าชัดเจนว่าเราก็เคยโดนเขาก็ไม่คงอยากจะโดนเหมือนที่เราเคยโดนนะ
ประมาณไหนครับจ่ายช้าไม่จ่าย
ทุกรูปแบบทั้งทำงานที่สองก่อนนะถึงจะจ่ายงานที่หนึ่งพอพอจะเอางานที่เงินของงานก้อนที่สองก็ต้องไปทำงานก้อนที่สามก่อนอารมณ์เหมือนโดนเรียกค่าไถ่ก็มีหมดครับมีทุกรูปแบบแต่ก็ลูกค้าก็คือลูกค้าจบงานนั้นได้ก็จบ
แล้วพอมาเป็นเจ้าของธุรกิจเองแบบการบริหารจัดการเงินมันต่างต่างกับการเป็นฟรีแลนซ์ไหม
ต่างครับต่างฟรีฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์ส่วนใหญ่ <laughs> ส่วนใหญ่เงินของฟรีแลนซ์ที่ได้มาจะหมดไปกับเรื่องส่วนตัวครับแต่แต่เงินของเงินของบริษัทจะจะต้องกันไว้เพื่อให้บริษัทเองหมายถึงว่าตัวเงินที่ได้มาต่อให้มาจ่ายเงินเดือนเราก็ตามเงินตรงนั้นจะต้องมีก้อนหนึ่งไว้สำหรับทำงานให้บริษัทด้วยตอนที่ตั้งต้นบริษัทใหม่มันคือเราต้องเอาเงินเราไปเข้าไปเติมในบริษัทเงินในบริษัทจะต้องดูแลตัวมันเองด้วยแต่ด้วยความที่องค์กรเล็กครับก็เลยค่าใช้จ่ายไม่เยอะ
อืมครับ แต่ว่าตอนที่เป็นฟรีแลนซ์เดี่ยวๆตอนที่ยังไม่มีบริษัทตอนนั้นก็จัดการเงินก็คือก็ก็หมุนดูแล ตัวเองอย่างเดียวเลยไม่ได้แบบต้องมีลงทุนมีอะไรอย่างนี้หรือว่าไม่ได้คิดถึงเรื่องแบบต้องทำเตรียมนู่นเตรียมนี่อะไรเหมือนกับบริษัทถูกไหมครับ
ใช่ครับการลงทุนตอนเป็นฟรีแลนซ์เงินทั้งหมดจะถูกไปใช้กับอุปกรณ์การทำงานทั้งหมดเลยครับใช่คือคือไม่ได้ไม่ได้ไปลงทุนกองทุนหรืออะไรนะเราไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นเพราะฟรีแลนซ์มันเป็นชีวิตแบบ
อืม
จะทำยังไงให้ทำงานโดยที่ไม่ตายอ่ะ <laughs> คือคือบางทีเราทำงานแบบดึกมากอะไรเงี้ยการการที่เราจ่ายเงินเพื่อไปซื้ออ่าหมอนสุขภาพหรือคอมพิวเตอร์ดีๆเก้าอี้ดีๆสักตัวหนึ่งมันก็ช่วยชีวิตเราไว้ครับมัน
อืม
เป็นการคิดอย่างนั้นนะเพราะตอนนั้นเราไม่ได้คิดถึงเรื่องที่จะที่ต้องลงทุนอะไรมากครับ
ครับ
แต่พอเป็นบริษัทมันก็จะเป็นอีกแบบอีกแบบนึง
อ่าฮะทีนี้เป้าเป้าของบริษัทเนี่ยครับเราในในเมื่อแบบสเกลเราแค่เป็นหุ้นส่วนสองคนนะกับภรรยาด้วยเวลาตั้งเป้าหมายหรือแบบยอดขายอะไรพวกเนี้ยหรือรายได้เรามีตั้งเป้าอะไรคือยังไงบ้างไหมฮะ
มีมีครับแต่ก็จะมีก็จะคุยกันทุกๆเป็นครึ่งปีจากนี้เราจะทำอะไร ครับและรายได้ที่ได้มาจะเอาไปทำอะไรต่อจริงๆมันคือประชุมประชุมครอบครัวเหมือนกันนะแต่เป็นครอบครัวที่มีบริษัทครับก็คือคุยว่าเอ๊ะทำธุรกิจนี้เพื่อจะเอาเงินตรงนี้ไปทำอะไรต่อ
อืม แล้วถ้าเทียบฟรีแลนซ์ในยุคตั้งแต่คุณผู้ทำตั้งแต่แบบสมัยนานแล้วเนี่ยกับถึงวันเนี้ยวงการฟรีแลนซ์มันเปลี่ยนไปไหมครับแล้วก็ในมุมของโอกาสหรืออะไรพวกนี้คือคนจะชอบบอกว่าฟรีแลนซ์มันแข่งขันกันเยอะอะไรเงี้ยรู้สึกว่าณปัจจุบันยังแข่งขันหนักขึ้นไหมหรือยังไงอะมุมมองต่อเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ คือเรื่องเนี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องของ connection นะครับฟรีแลนซ์จริงๆมันคือ connection นะคือเป็นเรื่องที่ถ้าเราทำงานกับคุณ A แล้วเราทำงานให้คุณ A อย่างดีคุณ A ก็จะแนะนำเราไปเรื่อยๆครับกลายเป็นว่าการแข่งขันต่อให้มันสูงแต่ถ้าคุณ A แนะนำให้คุณ B ครับเขาก็ต้องเลือกที่คุณ
อืม
A แนะนำมากกว่าที่เขาไปหาเองโดยที่ไม่รู้ว่าคนที่จะมาทำให้เนี่ยต้องวัดดวงกันว่าจะโอเคหรือไม่ครับมันกลายเป็นว่าสิ่งที่เราทำตั้งแต่ฟรีแลนซ์นะครับมันมีผลมาจนถึงเราเป็นบริษัทจนถึงทุกวันนี้เลยนั่นคือปากต่อปากทุกคนแนะนำกันมาลิงก์กันมาครับก็ถามว่าแข่งขันกันสูงไหมมันสูงมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วครับฟรีแลนซ์มันก็คือมันก็คือการที่ทุกคนต้องเอางานงัดออกมาโชว์กันครับแต่
อืม อืม
มันก็จะเป็นกับบางวงการนะอาทิต่อให้เป็นวงการตัดต่อผมเห็นคนแย่งตัวกันแบบวุ่นวายมากผมไม่เคยเห็นการตัดต่อที่แบบไม่วุ่นวายขนาดนี้ครับเพราะฉะนั้น
อืม
ถามว่าแข่งขันกันสูงแต่ก็มีเขาเรียกคนที่จะพร้อมที่จะเอาไปใช้งานจ้างงานนะเยอะมันก็ผมว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้ connection จากใครหรือยังไงเป็นหลักนะครับอันนี้อันนี้ผมคิดส่วนตัวนะตัวงานเนี่ยดีไม่ดีผมอ่ะส่วนตัวผมตอนผมเป็นฟรีแลนซ์กราฟิกงานผมระดับกลางค่อนไปทางล่างด้วยซ้ำแต่กลายเป็นว่าเราทดแทน skill เราด้วย speed กลายว่าคนที่มาจ้างเราก็จะเป็นสาย speed ไม่ใช่สายคุณภาพต่อให้เราแข่งขันในวงการกราฟิกเราไม่มีงานที่จะไปสู้กราฟิกดังๆดีๆได้เลยนะแต่เรางัดก็ด้วย speed ก็คืองานเสกแต่เวลาลูกค้าสั่งอะไรมาเราเสกให้ครับต่อให้งานจะไม่ได้คุณภาพสูงมากแต่ด้วย speed กับการทำงานอย่างเงี้ยก็จะมีลูกค้าที่พร้อมอยากได้อย่างนี้อยู่
ครับก็แปลว่าหน้าใหม่ต้องทำผลงานให้ดีหรือเข้าสายให้ถูกว่าตัวเองเป็นสายไหนถูกไหมเพราะว่า connection มันมีผลแปลว่ายังไงก็ต้องสร้างผลงานออกมาก่อนแล้วค่อยว่ากันว่าสุดท้ายมันจะเป็นปากต่อปากหรือเปล่า
ใช่ครับคือถ้าเราย้อนกลับไปย้อนกลับไปเมื่อสักสิบปีก่อนดีไม่ดี งานทั้งหมดที่ผมทำทุกวันเนี่ยเริ่มมาจากคนคนเดียวด้วยซ้ำนึกภาพออกไหมครับมันคือเราทำให้คนคนนั้นถูกใจแล้วเราหมายถึงว่าเราได้ร่วมงานกับคนนั้นแล้วเราทำให้เขามีความสุขเขาก็มีความสุขที่จะแนะนำเราครับมันก็จะไปของมันเองโดยที่เราไม่ต้องไปขวนขวายไปแปะประกาศผมไม่เคยแปะประกาศงานที่ไหนเลยนะ
อืมอืม
ตั้งแต่เริ่มงานชีวิตมาเนี่ยไม่เคยไปแปะลงสมัครงานหรืออะไรเลยมันมาเองครับเพราะว่าเราเราทำงานให้เขาแล้วเขาโอเคกับเรามันก็มาเรื่อยๆครับข้อควรระวังคือวงการเนี่ยถ้าเกิดมีข้อเสียหรือทำให้ลูกค้าคนใดคนหนึ่งเอ่อเขารู้สึกแย่ครับมันมีความเป็นไปได้ที่มันจะเกิดข่าวลือกระจายไปเรื่อยๆอันเนี้ยข้อก็คือมันคือเรื่องของเครดิตแต่พอเป็นเครดิตในวงการอ่ะมันน่ากลัวครับอันที่ผมไปเบี้ยวงานคนนี้ connection ฝั่งโน้นผมไม่มีเลยนะหมายถึงว่ามันจะมันจะหายไปเลยครับแม้แม้ว่ามันจะเป็นความผิดร่วมก็ตามที่เขาก็ทำไม่ดีกับเราเราก็ทำไม่ดีกับเขาแต่ผลที่ได้คือเราเสียวงนั้นไปเลยทั้งวงครับ
อืม อืม อ่า คือคือนั่นเลยนั่นเลยเป็นเหตุผลที่บางทีเขาเบี้ยวงานหรือเขาจ่ายช้าหรือเขาดึงงานอะไรเราเราก็ต้องยอมทำไปก่อนเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเราแรงไปสุดท้ายเราเสีย connection ไหม
ผมต้องคำนวณครับว่ามันจะคุ้มไหมในการที่ผมจะงัดกับเขามันก็มีนะที่ผมงัดกับเขาอาทิแบบผมก็เหมือนกล่าวลอยๆเลยมันเป็นการเหมือนคุณต้องจ่ายนะคุณไม่จ่ายคุณโดนจริงๆมันคือเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะเพราะว่ามันจริงๆมันผิดกฎหมายด้วยซ้ำเพราะว่ามันเหมือนเราเราจะไปใส่ร้ายเขาโดยที่แต่บริการที่เรามีหลักฐานทุกอย่างเพียงแต่ว่ามันก็จะเสียความรู้สึกกันนะเราก็ไม่อยากจบกันอย่างนั้นถูกไหมฮะเอ่อด้วยความที่เหมือนเหมือนผมผมมีจำนวนผู้ติดตามอยู่มันเลยไม่ค่อยมีปัญหานี้จะมีก็จริงๆคือคนที่ไม่รู้จักเหมือนเอามาโกงหรือมาอะไรเรานะครับเขาก็เขาแต่สุดท้ายก็จบลงด้วยไม่มีไม่มีเรื่องมีราวอะไรกันนะเพราะว่าเหมือนเราก็ใช้เน้นเคลียร์ครับไม่ไม่ได้เน้นเน้น
อืม อืมอืม
attack อะไร
ในเรื่องความสบายใจที่ช่วยคนได้ผมว่ามันก็มันก็ดี
เพราะว่าจากที่ผมประสบการณ์ส่วนตัวเวลาเวลาเขาขอให้เราช่วยอะไรแล้วเราไปขอเขาช่วยน้อยทั้งร้อยเขาเขาช่วยนะครับนั่นหมายความว่ามันมันคือการลงทุนรูปแบบนึงเหมือนกันนะแต่เป็นการลงทุนที่มันไม่เห็นมันมันไม่มีเอกสารไม่มีอะไรที่มันแบบรับประกันได้อะไรอย่างเงี้ยมันสัญญาใจอะครับเพราะว่ามันก็มีที่เหมือนเหมือนเหมือนลูกค้าคนนี้ที่เราเคยช่วยเขาไว้แล้วเขาเรายามที่เราเดือดร้อนเขาช่วยเราเต็ม steam กว่าที่เราช่วยเขาไปห้าร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็มีครับเคยเคยมีเหมือนกันก็เลยก็เลยเชื่อในจุดนี้ครับ
ครับ เป้าหมายสูงสุดของคุณผู้ตอนนี้คืออะไรครับ
ฟังดูแล้วอยากหัวเราะนะผมผมอยากรวยอะ
คำว่ารวยนี่เราจะต้องต้องเท่าไหร่ฮะแบบ
<laughs> รวยเอาแบบเอาแบบไม่ต้องคิดมากว่าไม่ต้องคิดมากว่าสิ้นเดือนนี้ลูกค้าไม่จ่ายเงินแล้วฉันจะจะเครียดไหมอ่ะไม่ต้องไม่แคร์คือลูกค้าไม่จ่ายเงินอ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปจ่ายอีกสักสองเดือนก็ได้ผมไม่ติดผมไม่ยุ่งไม่ไม่เครียดเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยเอาแค่ลูกค้าไม่จ่ายแล้วเราไม่เดือดร้อนเพราะว่าเรารู้ว่ามีล่าสุดครับลูกค้าเขาโทรมาเหมือนกึ่งๆจะจะร้องไห้ด้วยซ้ำเขาบอกว่าเขาไม่มีงานเลยเขาเป็น organize หมายความว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาครับงานเขาหายไปหมดในเงินที่มีทั้งหมดตอนเนี้ยเขาพอสำหรับจ่ายเงินเดือนลูกน้องอีกแค่สองเดือนเขาขอเลื่อนจ่ายเราได้ไหมเราก็ประเมินว่าเอ้ยช่วยกันเพราะว่ามันมีความเป็นไปได้ที่ถ้าเกิดเราเดือดร้อนเขาก็ต้องช่วยเรานึกภาพออกไหมฮะถ้าเราไม่ได้เดือดร้อนระดับที่จะต้องไปดึงเงินก้อนนั้นจากเขามาเพื่อมาใช้อะนั่นหมายความเราต่อชีวิตเขาและเขาก็จะช่วยเราในอนาคตครับนั่นคือถ้าผมรวยอ่ะมันจะคือสิ่งนี้มันจะคือสิ่งที่เออได้พี่พี่ยังไม่ต้องจ่ายพี่พักก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ค่อยจ่ายเพราะเราเข้าใจว่าทุกคนโดนกันหมดปัญหานี้มันโดนกันหมดฝั่งที่ ฝั่งที่ไม่ได้รับผลกระทบมากนักก็อย่างผมก็จะรู้สึกว่าเออถ้าช่วยกันได้ก็ช่วยกันถ้าถามว่าอยากรวยเพราะอะไรก็อยากรวยเพราะสิ่งนี้จะได้ไม่ต้องไม่ต้องมาแบบโอ้พี่จ่ายนะครับพอร้องจ่ายนะครับมันมันทรมานทั้งคนไปตามเงินและคนที่เขาก็จะจ่ายซับหรือเอามาจ่ายให้องค์กรตัวเองอยู่รอดก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบเรื่องที่พูดยากมากครับหรือถ้าจ่ายให้ซับไปทั้งหมดแล้วแล้วองค์กรเจ๊งมันก็ไม่คุ้มถูกไหมฮะก็ไปกันหมดสุดท้ายแล้วก็เสียเข้าไปแล้วเขาก็ไม่รู้จะไปทำอะไรต่อถูกไหมฮะฟังดูเพ้อฝันนะแต่แต่แต่ถ้าถ้าคิด
อืม
คิดได้อย่างเงี้ยผมว่ามันก็ช่วยๆกันนะ
คำแนะนำการเงินสักเรื่องหนึ่งที่คุณผู้อยากจะบอกกับคนฟังอยู่ครับมีเรื่องไหนที่อยากจะแนะนำไหมครับ
ครับ ตอนนี้ตั้งแต่ตั้งแต่ฟรีแลนซ์เลยครับจนถึงเปิดบริษัทครับบัญชีเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับเราถ้าเราเราไม่ทำบัญชีเนี่ยจะมีความหายนะตามมาทุกๆสามเดือน
อืม
คือเมื่อเมื่อเราไม่ทำบัญชีสักพักหนึ่งมันจะมีตัวเลขปริศนาโผล่ขึ้นมาว่าเอ๊ะสิ่งนี้ถูกใช้ไปกับอะไรและทำไมเราถึงไม่ได้สิ่งนี้กลับมาแล้วมันก็จะลืมครับพอมันลืมเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือนอกจากหายนะที่สะสมมาแล้วตลอดทั้งปีสุดท้ายอ่ะเราจะต้องไปคุยกับสรรพากรคราวนี้แหละครับจะอธิบายอะไรไม่ได้เลยคือถามว่าเรื่องของการอดออมเรื่องของการแบ่งเงินเพื่อการลงทุนอะไรเงี้ยมันขึ้นอยู่กับบุคคลว่าเขาเขาเลือกที่จะสร้างความมั่นคงทางการเงินให้ตัวเองยังไงแต่ผมว่าก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นน่ะต้องเรื่องบัญชีครับว่าเราต้องรู้ว่ารายรับรายจ่ายค่าใช้จ่ายเราทั้งหมดหมดไปกับอะไรและเราเราจะหาส่วนไหนมาทำเพื่อให้มีเงินเกินดุลที่จะไม่ติดลบต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดต่อให้เราเอาเงินไปลงทุนก็จริงแต่สุดท้ายถ้าเกิดเราเอาเงินไปลงทุนแต่เราลืมดูว่าเราเงินที่เราได้มาจากรายรับอะครับมันไม่พอจะไปจ่ายกับส่วนค่าใช้จ่ายส่วนอื่นเราก็จะกลายเป็นหนี้ที่มีเงินลงทุนครับเพราะฉะนั้นบัญชีเนี่ยผมว่าสำคัญมากครับจริงๆก็มีปัญหาบัญชีตั้งแต่นานแล้วเพราะฟรีแลนซ์มันไม่ค่อยมีระเบียบเรื่องนี้ครับมันถูกใช้จ่ายไปกับเงินแบบชีวิตประจำวันเนาะครับแต่พอเป็นบริษัทก็ต้องค่อยๆปรับครับ
อืม ขอบคุณคำแนะนำดีๆจากคุณภูภู่วิศรุตวิสิทธิ์ด้วยนะครับผม สำหรับใครที่มีคำแนะนำดีๆสามารถคอมเมนต์คำแนะนำไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยครับ แล้วก็ฝากติดตามรายการ aomMONEY Advice ได้ทาง Facebook aomMONEY และ YouTube aomMONEY ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ